สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกลิ้นจี่หลวงปู่จันทร์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนานะครับ ผมพามาดูแปลงต้นตำรับนะครับ ครับตอนนี้นะครับผลกำลังสร้างเนื้อผลนะครับ ต้องทำความสะอาดโคนต้นนะครับ ค่อยบำรุงนะครับ หลังจากบำรุงผลนี่คือเรารู้ว่าจะต้องบำรุงผลก็ต้องทำความสะอาดออกก่อนนะครับ แล้วก็ปูนขาวหวานนะครับ ปัจจัยคือน้ำนะครับกำลังสร้างเนื้อผลนะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ แปลงนี้นะครับ ติดน้ำโขงนะครับ ใครที่มาเที่ยวนครพนมนะครับ มาดูงาน มาดูแปลงต้นตำรับแปลงนี้นะครับ จะได้เป็นไอเดีย คนที่ไม่ค่อยเข้าใจจะไม่ค่อยรู้นะครับ การตัดแต่งกิ่ง การเตรียมต้นอย่างเงี้ย ช่วงฤดูจะเข้าหน้าฝน เราต้องตัดแต่งกิ่งทำสาว แล้วก็ทำทำสาวปุ๊บเนี่ยช่วงหน้าฝนเราต้องเอาปุ๋ยคอกหว่านบำรุงนะครับ ปุ๋ยคอก เอาปุ๋ยโบราณเรานะครับ แปลงนี้ปลูกนานนะครับ สี่สิบกว่าปีนะครับ ต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่ลองผิดลองถูกสมัยก่อนเลยนะครับแปลงติดกันนะครับ แปลงนี้นะครับ ที่ชาวบ้านเรานะแถวอีสานมันไม่ค่อยมีแปลงใหญ่เหมือนทางเหนือนะครับ ทางเหนือหรือทางใกล้ๆเขาจะมีที่ดินเยอะนะครับ ก็เลยแนะนำนะครับ อีสานบ้านเรานะครับ ก็เอาที่นาผมว่าที่นาปลูกจะได้มูลค่า เทียบกับรายรับรายรายรับเทียบกับผลไม้ ปลูกแล้วไม่ต้องเหนื่อยหลายรอบนะครับ ปลูกมันอย่างเงี้ยนะครับ ดินมันเป็นดินทราย ต้องหาวิธีช่วยนะครับ ดินทรายก็คือปรับปรุง เอาปูนขาวอย่างนี้นะครับ ปูนขาวใส่ แล้วก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกนี่มันสะสมนะครับ สะสมในดิน ซากพืชซากสัตว์เน่าเปื่อย แล้วก็มันก็แทรกอยู่ในเม็ดทรายเม็ดดินกลายเป็นดินร่วนซุยกลายเป็นดินดีไป ดินที่ไม่เคยอุ้มน้ำนะครับ ดีกว่าใส่เคมีเคมีดินมันกระด้าง ดินมันเสื่อมนะครับ แปลงนี้นะครับ ข้างล่างนี่ต้องจัดให้เป็นระเบียบอย่างนี้นะครับอาเศษใบไม้ใบหญ้าก่อนจะหว่านปุ๋ยหรือการบำรุงเนี่ยครับ ก็เราก็ทำแบบนี้นะครับอ่าไม่ยากเลยทีนี้เอา อี เอ็ม ครับ อี เอ็ม ใส่น้ำหวานนะครับ เอาน้ำตาลกากน้ำตาลหวานเข้าไป ก็มันก็อยู่เป็นปุ๋ยของมันนะครับ แต่ขอร้องอย่าใช้เคมีนะครับ ใช้เคมีปนเข้าไปปุ๊บจุลินทรีย์ที่มันย่อยสลายซากพืชซากสัตว์มันก็ตายไป มันก็เลยไม่ทำงานปุ๋ยธรรมชาติเลยไม่ทำงานนะครับ ครับ ยังไง ผม อยากให้หลายคนปลูกนะครับเพราะปลูกผมปลูกมานานผมขายเองกับมือนะครับช่วงนั้นป่วยก็เลยเอออยากให้ชาวบ้านได้ตุ้งได้ตัง น่าจะได้ความรู้ผมไปใช้ประโยชน์ ยังไงโทรมาคุยนะครับปรึกษาก่อน ถ้าปลูกไปแล้วอยากปรึกษาก็ อุดหนุนจักเล็กจักน้อยเนาะพอมีกำลังใจกันแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งมานะครับผมจะดูออกว่าต้องทำยังไงครับต้นท่านที่ผมบอกให้ถ่ายภาพนิ่งบางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ก็ผมเห็นแล้วว่าต้องปรับปรุงอะไรมั่งนะครับ ถ้าปรึกษารบกวนถ่ายภาพนิ่งมาให้ผมนะครับ